แจ๋วพารวยวันนี้นะคะเราจะพาไปเติมเต็มความสุขนะคะให้กับวันสำคัญอย่างวันคล้ายวันเกิดนะคะด้วยการ์ดไอเดียแจ๋วๆแบบนี้ค่ะถึงเป็นการ์ดใบเล็กๆแต่แม้แฝงไว้ด้วยไอเดียมากมายเหลือเกินค่ะติดตามได้นะคะแจ๋วพารวยค่ะ ความสุขจากนิทาน ป็อปอัพในวัยเด็กนะคะที่มีรูปสัตว์ต่างๆหรือแม้กระทั่งต้นไม้เด้งออกมาจากหนังสือแล้วก็สามารถเห็นรูปทรงนั้นๆได้แบบสามมิติหรือว่ารอบทิศทางเนี่ยนะคะทำให้คุณอักษรพงสุดหรือว่าคุณเอกค่ะหลงเสน่ห์ของงาน ป็อปอัพจนถึงขั้นศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับการทำ ป็อปอัพหรือว่าเทคนิคการตัดและพับกระดาษที่มีสีสันต่างๆเพื่อใช้ตกแต่งการ์ดหรือว่าหนังสือนิทานให้เป็นรูปทรงแบบสามมิติโดยคุณเอกมักจะทำการ์ด ป็อปอัพเพื่อมอบให้เพื่อนฝูงในที่ทำงานอยู่บ่อยๆนะคะจนมีเพื่อนแนะนำให้เขาผลิตขายเป็นอาชีพเสริมและนั่นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของงานทำมือภายใต้ชื่อการ์ด ป็อปอัพอวยพรวันเกิดค่ะที่ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะว่าอยากจะได้เค้กสีอะไรอยากเพิ่มเติมสิ่งไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าโดยคุณเอกนั้นจะผลิตให้ตามออเดอร์ค่ะแบบเดียวกับที่ร้านเบเกอรี่ที่เขารับผลิตเค้กวันเกิดให้เลยแต่เสน่ห์ที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งมากกว่าเค้กเป็นก้อนนะคะเพราะว่าเพียงแค่การ์ดใบเล็กๆเพียงหนึ่งใบแต่เปิดออกมาเนี่ยนะคะกลับพบว่ามีเค้กซ่อนอยู่ในการ์ดใบนั้นซึ่งถือว่าเป็นการ์ดอวยพรวันเกิดที่แสนจะเซอร์ไพรส์ที่คุณเอกอยากให้ลูกค้ามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำขึ้นมาค่ะสนนราคานั้นไม่แพงเลยนะคะเพราะว่าอยู่ที่ใบละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าหากลูกค้าอยากเพิ่มเติมรายละเอียดหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการ์ดเป็นรูปแบบอื่นๆอย่างเช่นนะคะอาจจะเป็นการ์ดแสดงความยินดีในวันรับปริญญาหรือว่าการ์ดแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสอื่นๆคุณเอกนั้นยินดีที่จะผลิตให้ด้วยนะคะใครสนใจค่ะ แวะชมงานได้เลยที่ตลาดนัดกลางคืนสวนจตุจักรนะคะตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันเสาร์และอาทิตย์สอบถามได้โดยตรงนะคะสำหรับไอเดียดีๆและไอเดียแจ๋วแบบนี้ ศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หก นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หก วันนี้เค้กไม่จำเป็นต้องเป็นขนมปังหรือว่าเป็นก้อนเสมอไปแต่ว่าเค้กอยู่ในการ์ดใบเล็กๆแต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเป็นแจ๋วพารวยของเราในวันนี้ค่ะ
เก๋ค่ะชอบค่ะ